สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะเนาะสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ken LifeStyle ด้วยนะคะทุกคนวันนี้จะเป็นคลิปแรกนะที่แขกจะมาพูดเรื่องดราม่าแบบนี้เนาะจริงๆแล้วนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าช่องของแขกมันคือช่องไลฟ์สไตล์นะคะแขกก็ทำลงไปเรื่อยเปื่อยนะคะมีคอนเทนต์อะไรก็ทำลงไปก็จะเป็นคอนเทนต์ในจุดยืนของตัวเองนะคะทุกคนเนาะวันนี้นะตามหัวข้อเลยนะคะทุกคนตามหัวข้อเลยนะคลิปแรกนะเนี่ยที่จะมาเล่าดราม่านะเอาแบบให้มันสุดๆไปเลยนะทุกคนเนาะตามหัวข้อเลยแขกก็จะมาเล่าถึงหัวข้อที่ว่า เฮ้ยอยากมีสามีฝรั่งอยากมีผัวฝรั่งนี่มันต้องทำยังไงนะคะทุกคนอ้าวทุกคนฟังนะคะสาวๆทั้งหลายนะคะที่อยากจะมีสามีฝรั่งคุณต้องทำยังไงอยากมีผัวฝรั่งนี่แหละต้องทำยังไงต้องไปหาไม้มาสอยลงเหมือนหมักสีดาเหมือนหมักหุงที่เอามาตำกันไหมโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอยากมีสามีฝรั่งอยากมีผัวฝรั่งคุณก็ต้องเข้าไปในดงฝรั่งสิคะไม่ใช่อยากจะมีสามีฝรั่งแล้วคุณต้องไปอยู่ในสวนอยู่ในไร่อยู่ในสวนไปขุดดินปลูกผักแล้วจะเจอบักสีดาไหมไม่เจอนะคะไม่เจอนะคะอยากมีสามีฝรั่งคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในจุดตรงที่มีต่างชาติหรือมีฝรั่งเขาอยู่กันเยอะๆนะคะทุกคนไม่ใช่มัวแต่ไปขุดดินทำสวนแล้วอยากจะมีสามีฝรั่งแล้วบางคนนะก็มาบอกเพื่อนฝูงที่มีสามีฝรั่งอยู่ทางต่างประเทศว่าช่วยหาสามีฝรั่งให้หน่อยอยากมาอยู่เมืองนอกอยากมีสามีฝรั่งนะคะไม่ต้องไปบอกใครหรอกนะทุกคนนะไม่ต้องไปบอกใครนะจริงๆตัวแขกเองแขกก็มีบทเรียนมาแล้วนะที่แบบว่าอยากจะหาสามีฝรั่งให้เพื่อนๆที่รู้จักกันนะคะพี่แขกหาสามีฝรั่งให้หน่อยหาดีๆรวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยหาให้มาแล้วนะคะหาให้มาแล้วแล้วมันก็เป็นบทเรียนสำหรับเรานะการที่จะให้คนอื่นหาสามีฝรั่งให้เรานี่นะเราต้องคิดทบทวนให้มันดีนะคะทุกคนนะมันจะดีเหมือนที่เราหาเองเหรอ ใช่ไหม ไม่นะคะเราต้องหาเองเราต้องดูเองเราไปสิไปในจุดที่ฝรั่งมันอยู่เยอะๆนะมันอยู่ตรงไหนกันน่ะ บักสีดานะมันอยู่กันตรงไหนบักสีดามันไม่ใช่อยู่บนต้นแล้วไปเอาไม้สอยลงมาได้เลยนะคะอันนั้นบักสีดาสำหรับเอามากินนะคะทุกคน บักสีดาอันนี้คือฝรั่งที่จะหามาทำสามีเรานี่แหละนะคะนะเข้าไปสิตรงจุดไหนที่มันอยู่เยอะๆฝรั่งน่ะไม่ว่าจะพัทยาไม่ว่าจะหัวหินไม่ว่าเกาะสมุยไม่ว่าไหนต่อไหนนะไม่ว่าในกรุงเทพก็สุขุมวิทใช่ไหมคะพัดพงหรือว่าอะไรแขกก็ไม่รู้นะคะก็ต้องไปหาสืบเสาะแสวงหากันเองนะคะไม่ใช่อยากจะมีสามีฝรั่งแต่มัวแต่ไปอยู่บ้าน ขุดดินทำสวน มันจะเจอไหมนั่น ไม่เจอนะคะไม่เจอนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องไปบอกให้คนอื่นเขาติดต่อฝรั่งให้หน่อยหาสามีฝรั่งให้หน่อยการที่เราจะให้คนอื่นหาให้เรานะทุกคน มันไม่ได้หรอกนะคนที่เขาจะหาให้นะบางครั้งแขกเคยหาให้มาแล้วนะเป็นเพื่อนของสามีนี่แหละหาให้น้องคนไทยแล้วเพื่อนสามีคนนี้นะก็เป็นคนรวยแล้วมีธุรกิจมีสัมปทานทางเมืองนอกเยอะแยะหาให้ผู้ชายรู้จักแค่ไม่กี่วันผู้ชายซื้อแหวนเพชรให้อะไรให้ผู้ชายบอกว่าอยากจะทำอะไรให้หมดผู้ชายโอนเงินให้เรียนภาษาอิตาเลียนผู้ชายโอนเงินให้ใช้ตอนนั้นน้องผู้หญิงบอกว่าเลิกกับแฟนคนไทยแล้วก็อยากจะมีสามีฝรั่งด้วยความที่ว่าเขาเป็นหลานของเพื่อนแขกนะคะแขกก็เลยติดต่อเพื่อนของสามีให้แล้วทำไปทำมาพอได้อะไรไปแล้วอยู่ดีๆพอผู้ชายเขาโทรติดต่อที่จะคุยนู่นคุยนี่เอาแล้วผู้หญิงเริ่มไม่รับสายแล้วเริ่มหายหัวไปแล้วนะคะโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวคนที่เสียก็คือคนที่เขาหาให้นั่นเองค่ะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปบอกใครว่าหาสามีฝรั่งให้หน่อยอยากมีสามีฝรั่งหาเองเลยค่ะ <laughs> นะคะหาเองเลยไม่ต้องไปบอกใครเขาหาให้นะคะทุกคนนะคะการหาสามีฝรั่งถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากเกินความสามารถของผู้หญิงไทยที่คิดอยากจะมีสามีฝรั่งหรอกนะทุกคน การที่จะหาได้ดีหรือไม่ดีรวยหรือจนมันก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะทุกคนมันแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะเนาะ ไม่ใช่เราอยากหาสามีฝรั่งแล้วมัวแต่บอกเพื่อนฝูงหาให้เราหน่อยสิ หาให้ฉันหน่อยสิติดต่อฝรั่งให้หน่อยสิ คนที่เขาจะติดต่อให้เขาก็ต้องคิดแล้วนะถ้าเป็นก่อนนี้นะเขาก็จะชอบหาให้กันหาสามีฝรั่งให้เพื่อนฝูงหาสามีฝรั่งให้ญาติพี่น้องใช่ไหมคะแต่ตอนนี้นะเขาเข็ดกันเป็นแถวกันหมดแล้วนะคะการที่เราอยากจะมีสามีฝรั่งนะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปในดงฝรั่งเลยนะช้าหรือเร็วคุณต้องเจอนะคะคุณต้องเจอแล้วอีกอย่างจะมีโชควาสนาได้สามีฝรั่งรวยไหมอะไรไหมมันก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนนะคะทุกคนแขกนี่เคยมีบทเรียนมาแล้วนะแล้วทำไปทำมาพอผู้หญิงนะได้อะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะก็ไม่ติดต่อเขาหายหัวไปคนที่เสียก็คือแขกแขกก็โดนเขาว่านะคะทั้งที่แขกการันตีให้เสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะว่าเขาเป็นคนดีนะเขามาจากครอบครัวที่ดีนะอะไรนะเราการันตีให้ทุกอย่างเลยแต่ผลปรากฏว่าทำไงอะทำไปทำมาก็กลับไปคืนดีกับแฟนคนไทย นะคะนั่นแหละ ก็คือทำให้เราเสีย จนเดี๋ยวนี้นะใครบอกพี่แขกหาแฟนฝรั่งให้หน่อยไม่กล้าแล้วเข็ดหลาบไปแล้วนะคะทุกคนไม่กล้าแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอยากจะมีสามีฝรั่งเราก็ต้องหาเองไปศึกษาดูใจกันเองการที่คุณจะหาสามีฝรั่งนะหนึ่งเหมือนกับการที่คุณจะไปทำงานผับงานบาร์นะเหมือนที่แขกเคยไปคุมผับคุมบาร์ให้เพื่อนนะน้องๆที่เขาอยากจะมีสามีฝรั่ง หนึ่งคุณจะต้องเข้าไปอยู่เรียนรู้กับเขาก่อนช่วงที่เขามา holiday นี่นะเขาจะใช้เวลาในการ holiday ของเขานี่ไม่มากบางคนแค่อาทิตย์2อาทิตย์บางคนก็แค่10วันสูงสุดก็แค่เดือนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็มีเวลาที่จะไปอยู่ที่โรงแรมกับเขาศึกษากันนะคะว่าไปด้วยกันได้ไหมอะไรไหมนะคะทุกคน ฝรั่งเขาบางครั้งนะไอ้เรื่องหลับนอนบางคนคิดว่าเฮ้ยไปอยู่โรงแรมกับเขาต้องไปหลับนอนกับเขาอะไรกับเขาต่างชาติเขาจะให้เกียรติผู้หญิงนะคะในเมื่อเรื่องการหลับนอนถ้าคุณไม่ยอมเขาบอกเขาว่าเรามาศึกษาดูใจกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรไปก่อนเขาก็จะเคารพจุดยืนของคุณตรงจุดนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะมาปล้ำเอาคุณทำเมียเลยอะไรเลยไม่ใช่นะคะทุกคนนะต่างชาติเขามีมารยาทของเขานะคะอยู่ที่เราจะคุยกับเขาว่าแบบไหนนะคะทุกคน มันอยู่ที่การคุยกันนะคะทุกคนเนาะมันอยู่ที่การคุยกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะมาปล้ำเราเอาเราเลยอะไรเลยไม่ใช่หรอกค่ะนะคะอยู่ที่คำพูดคำจาของเราอยู่ที่การวางตัวของเราด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคนไปอยู่กับเขาได้นะคะศึกษาดูใจกันอะไรกันอย่างแขกจะพูดถึงในจุดของแขกเหมือนกันนะเจอกันอะไรกันอย่างเงี้ยอาทิตย์เดียวนี้นะเขาชวนเราไปทานข้าวไปอะไรด้วยความที่ว่าแขกไม่เป็นภาษาแขกก็ต้องเอาเด็กที่ร้านที่แขกดูแลอยู่อะไรอยู่นะไปเป็นเพื่อนให้น้องเขาช่วยเป็นล่ามให้อะไรให้เหมือนกันค่ะนะคะเพราะว่าเรากลัวไง เรากลัวบอกตามตรงว่าเราก็กลัวเขาอะไรเขาเราก็เอาเด็กที่ร้านโอเคไปเป็นเพื่อนไปนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนกันอะไรกันคุยกันคบหากันอะไรกันนะคะดูกันไปอะไรไปเราก็จะมีข้อตกลงว่าโอเคเราไม่มีอะไรกันนะเรามาเป็นเพื่อนกันดูกันไปก่อนอะไรไปก่อนนะคะนี่แหละคือการศึกษาเขาเรียกว่าศึกษาดูใจกันไปก่อนแล้วก่อนที่จะแต่งงานนะไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเขาจะมาขอเราแต่งงานเลยอะไรเลยฝรั่งเขาก็ดูเราเหมือนกันนะคะทุกคนฝรั่งเขาก็ดูเราเขาก็ศึกษาเราเหมือนกันว่าคนคนนี้ ผู้หญิงคนนี้สมควรที่จะฝากผีฝากไข้ได้ไหมเหมือนกับเราเหมือนกันเราก็ต้องดูว่าฝรั่งคนนี้มันจะฝากผีฝากไข้ได้หรือเปล่าเขาจะช่วยเหลือเราทุกอย่างหรือเปล่าจะช่วยเหลืออะไรเราบ้างเราอย่าลืมนะว่าผู้หญิงไทยนะคะเนาะผู้หญิงไทยมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครอบครัวนะคะทุกคน อันนี้มันก็เป็นข้อแรกเป็นจุดยืนของผู้หญิงไทยที่จะหาสามีฝรั่งแล้วบางคนก็อยากจะมีสามีฝรั่งบางคนอยากจะมาอยู่ต่างประเทศเพื่อมาหางานทำเพื่อหาเงินหาทองส่งดูแลพ่อแม่ดูแลลูกเต้าดูแลช่วยเหลือครอบครัวนะคะแต่ละคนจุดยืนมันไม่เหมือนกันนะคะมันไม่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็คือใครอยากจะมีสามีฝรั่งคุณต้องเข้าดงฝรั่งนะคะไม่ใช่ไปขุดผักทำสวนอยู่ในไร่ปลูกข้าวปลูกอยู่ทำนาปลูกข้าวปลูกอะไรอยากมีสามีฝรั่งมันต้องเข้าไปในจุดที่ฝรั่งเขาอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปพูดเลยค่ะว่าให้เพื่อนเห็นเพื่อนมีสามีฝรั่งอยู่ต่างประเทศอุ้ยตัวเองหาสามีฝรั่งให้เราหน่อยเราอยากมีสามีฝรั่ง เราอยากรวยอยากมีสามีฝรั่งไม่ต้องไปพูดหรอกค่ะตอนนี้เขาขิดขยาดกันไปหมดแล้วนะคะเราต้องไปหาเองไปศึกษาเองไปหาเองนะคะยังไงเราก็ต้องเจอฝรั่งนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าอยากมีสามีฝรั่งไม่ใช่ว่าจะ ไปหาไม้มาสอยลงเหมือนบักสีดาเหมือนมะละกอที่เอามาตำส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคนไม่ได้นะคะเนาะคลิปนี้ก็มาเท่านี้ก่อนถ้าหากว่าคนไหนที่เข้ามาฟังแล้วนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แขกลงไปยังมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังอีกเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในส่วนตัวของตัวเองไม่ว่าสตอรี่ของตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะเล่าลงไปเรื่อยๆจะเล่าลงให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ